สวัสดีคร
สวัสดีครับมากันอีกแล้วกับ
ับ
พ่อบ้านขี้เกียจ
<laughs>
<laughs> ก็วันนี้นะครับของเนี่ยที่เราเอามากันวันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าของพื้นฐานในการกินเป็นข้าวครับพ่อบ้านครับเชิญก่อนครับอันนี้คืออะไร
เออ อืม อันนี้คือข้าวสวยสำเร็จรูปที่มีขายในร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยบ้านคุณนั่นแหละ
อ่า
หาซื้อได้ทั่วไปอ่ะให้ดูกล้องนี้ก็ได้มันก็คือข้าวสวยหอมมะลิตาเนี่ยอันนี้ซื้อมาเองไม่มีสปอนเซอร์ไม่พูดปิดปิดปิด
อ่า <laughs> แต่อีกอันหนึ่งมันเป็นไฮไลท์คืออันนี้ครับ
<laughs> คือ ข้าวสวยญี่ปุ่น
ให้ดูนะ
หน้าตาประมาณนี้ข้าวสวยจากประเทศญี่ปุ่น
แต่ความมหัศจรรย์เนี่ยมันต่างกันยังไงทั่วไปตรงนี้ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นถ้าไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในตู้เย็น
ต่างกันยังไง ยังไง อยู่ในตู้เย็น
ถ้าอยู่ในตู้เย็นเป็นไง
ก็แช่ตู้เย็นไง
แต่ถ้าออกจากตู้เย็น
เสียดิครับ
เสียแต่ของญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับ
ยังไง
อันนี้นี่เดินทางจากเรือ
อยู่ในตู้เสื้อผ้า อยู่ตู้เสื้อผ้าไม่เป็นไรออกจากตู้เสื้อผ้าเสียเลย
คิดได้นะเราอันนี้นะครับก็คือเดินทางมาจากทางเรือครับ
อ่า เรือมันตู้คอนเทนเนอร์เย็นเปล่าตู้เย็นที่เขาแช่ปลามาไง
แล้วกว่าจะไปจะมารีวิวอีก 5-7 วัน
ก็แช่ตู้เย็นไม่ในบ้านเป็นไง
เบ็ดเสร็จตอนนี้เนี่ยเป็นข้าวญี่ปุ่นที่ไม่ได้แช่ช่องเย็นเลยครับ
ไม่ใช่ช่องเย็นด้วย
ใช่ครับ
เสียยังวะ
แต่สภาพข้างในที่ไปรู้สึกจับยังเหมือนสุกนิ่มเลยใช่ไหมครับ
นิ่มอยู่นิ่มอยู่ยังรู้สึกว่ามันยังนิ่มๆอยู่
นิ่ม ไม่ได้เป็นข้าวแบบเหมือนจีนที่เรากินนะ
อันนี้เป็นข้าวสวยที่มันปรุงสุกแล้วอ่ะกินได้เลยอ่ะเหลือแค่ว่าเอาไปอุ่นร้อน
ใช่ ใช่
คล้ายๆอันเนี้ย
แต่อันนี้ต้องแช่ตู้เย็น
ใช่เพราะว่าตอนเราซื้อเนี่ยมันอยู่ในตู้เย็นในตู้เย็นที่มันเปิดโล่งๆอ่ะที่เราไปหยิบไส้กรอกหยิบแหนมหมูยออะไรกันอ่ะ
แต่อันนี้ไม่ต้องแช่ ใช่เขามีนี่ด้วยเอ็กปายอีก
หมดอายุ
นี่ ของเขามีนะครับหมดอายุวันไหน
เดือน6เหรอ
ใช่
ปีหน้าเดือน6วันที่ 23หน้าของไทยอ่ะ
ถูก
นี่ซื้อเมื่อกี้เลยเนี่ย หมดอยู่ตรงไหนวะเอาข้างบน อ๋ออยู่ที่ปีหนึ่งเลยเว้ย ปีป่าวะ
อืม
เดี๋ยวไม่ใช่ปีไม่กี่วันเองผลิตนะ17เดือน12หมดอายุ24เดือน12ปีเดียวกัน 63ที่เราถ่ายอยู่วันนี้19ผลิตมาแล้ว2วัน
อืม
อีกประมาณ5วันหมดอายุ
แต่อันนี้
อยู่ได้ครึ่งปี ทำยังไงวะ
งงอะสิเทคโนโลยีเขา
ถามมึงรู้เลยว่าทำยังไง
<laughs> มันก็รู้ทำยังไงเนี่ยเรายังงงเลยเทคโนโลยีเขาทำมาได้ยังไง
ฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแดกเลย
แดกเลยง่ายๆจบ
นึกว่ารายการหม่อมถนัดแดกแดก
เดี๋ยวเราจะมาเวฟของไทยก่อนง่ายๆก่อน
ของไทยเหรอ
ลองเวฟของไทยก่อน
เวฟยังไงวะเดี๋ยวก่อนไม่เคยซื้อมากินด้วยอันเนี้ยแกะพลาสติกออกแกะก่อนเอาทีละข้อแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปลองเปิด Microwave ก่อน
แกะพลาสติกออก เฮ้ยทำไมพลาสติกยี่ห้อนี้มันเหนียวจังวะ
ของพี่
1,300 วัตต์ใช้เวลานาทีถึงนาทีครึ่งนี่กี่วัตต์วะถ้าเครื่องบ้านๆก็800 ว่าสั
อันนี้ 800 วัตต์
ก2 นาทีดีกว่า
2 นาที
แง้มฝาเล็กน้อย
เขาบอกให้แง้มฝา
เล็กน้อย
แง้มฝาเล็กน้อย
แล้วก็2 นาทีเต็มแม็กเลยนะ2 นาที
แม็กแล้วตอนนี้ แล้วกด stop ทำไมกู <laughs> ทำไม
ส่วนตัวนี้เนี่ยเท่าที่อ่านดูเขาบอกว่าถ้า Microwave บ้านคุณเนี่ยพลังงานประมาณ600 วัตต์ใช้เวลา2 นาที แต่ถ้า Microwave บ้านคุณเนี่ยเครื่องใหญ่หน่อยวัตต์เยอะประมาณ1,000 วัตต์เนี่ยใช้เวลาประมาณนาทีครึ่งหรือเอาไปต้มในน้ำเดือด14 นาที
โอ้โห
ต้มโคตรนานเลย
หยุดก่อนเรียนภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ฮะ เปล่าใช้ Google Translate แปลไป แล้วตรงนี้เขาบอกว่าก่อนจะใส่ Microwave อ่ะให้แง้มถึงเส้นปะ แง้มนิดเดียวพอถึงเส้นปะนะแล้วก็ยัดเข้าไปเลย
อ๋อไม่ต้องใส่น้ำ
ไม่ต้อง
โอ้โห
แปลมาแล้วแปลหลายรอบมาด้วย
ตัวนี้เนี่ยต้องคุยกันก่อน คือมันเป็นข้าวที่สุกแล้วแล้วไม่เสียด้วย
ใช่
กินได้ปะวะ
มันเสียเว้ยแต่ว่าอีกครึ่งปีถึงจะเสียเนี่ยกินได้ดิ
มาไม่เสียเวลาเดี๋ยวรอนี่จบแล้วเวฟต่อ
แง้มรอเลยแล้วกัน
แง้มรอดู
ให้เหนียวเหมือนกันนะ ถึงเส้นปะ ลองดมก่อนไหมว่าเสียกัน
ลองดมก่อน กลิ่นเป็นไง
ไม่บูด
กลิ่นเหมือนข้าวปกติเหมือนข้าวเพิ่งหุงเสร็จแล้วทิ้งไว้
มันไม่เหมือนข้าวหอมนะข้าวหอมกลิ่นเราจะเป็นกลิ่นข้าวหอมอ่ะมันเขาเรียกข้าวหอมมะลิเหรอ
ใช่เป็นข้าวญี่ปุ่นครับ
เม็ดอ้วนๆป้อมๆอ่ะเดี๋ยวเขาดูก่อนว่ามันอ้วนๆป้อมๆจริงๆเนี่ยเม็ดมันจะอ้วนๆป้อมๆแบบนี้
ใช่
เดี๋ยวบีบกี่นาทีเนี่ย
2 นาที
ทำไมมันนานจังวะไม่ใช่บีบไป20
โอ้โหเป็น20ข้าวคงเหลือแต่ตะโกแล้ว เอามาเดี๋ยวรอดูใกล้เสร็จแล้วมาพร้อม โอ้โหเสร็จแล้วมหัศจรรย์จริงเลย
เอาข้าวมาก่อน
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
แป๊บนึงนะ ผมมือคีมีวะ
ถ้าน้องเขาเห็นว่าเอาเสื้อคิมิวะเมโลดี้ของ BNK48 มา ใช้เป็นผ้ากันเปื้อนเขาร้องไห้น่าดูเลย
ไม่ใช่อันนี้เก็บไว้ก่อนยังไม่มีอะไร
อ๋อ
ข้าวญี่ปุ่นมาอันนี้เขาบอกให้กี่นาทีครับ
Microwave เท่าไหร่800 วัตต์
800 วัตต์ครับ
ก็2 นาทีเหมือนกัน
2 นาทีเนาะ เสร็จแล้ว
เวลาผ่านไปรวดเร็วทันใจจริง
ไปเปิดของไทยให้ดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
ๆของไทยของไทย ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย
เปิดสิ
มันก็ข้าวสวยปกติอ่ะ เนี่ยเหมือนที่เราคุ้นเคยกัน ข้าวหอมมะลิ กลิ่นข้าวหอมเราคุ้นเคยอยู่แล้วอันนี้ดีกว่า เหนียวมากมันซีลเหนียวขนาดนี้แสดงว่า สมควรแล้วที่มันจะอยู่ได้เป็นครึ่งปีเนี่ย
เฮ้ยมัน
หรือมันต้องใส่อย่างอื่นหรือเปล่าวะที่ทำให้มันอยู่ได้นานขนาดนี้
ไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่ามันมาจากเรือรู้แค่นี้ตอนนี้รู้มาจากเรือ
อันนี้ร้อนๆเลย ไม่เหมือนกันกลิ่นสู้ข้าวเราไม่ได้ข้าวเราหอมกว่า รู้สึกไหม
ข้าวเราหอมกว่า
เออ มันจะเรียกข้าวหอมมะลิเหรอวะข้าวเราไม่กลิ่นดีกว่าเยอะเลย
ข้าวเราหอมจริงข้าวเราหอมจริง
หอมหอม
ข้าวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่หอมอ่ะกลิ่นแบบยังไงไม่รู้ คืออะไร
ชิมสิครับ
เดี๋ยว
ลองกินเปล่าๆก่อน
ให้กินข้าวเปล่า
มีกับข้าวเย็นๆเนี่ยกับข้าวให้ดูอ่ะไม่ได้โฆษณานะอย่าเพิ่งอ่ะกับข้าวเนี่ยกินกับข้าวง่ายๆอ่ะ
อ๋อ ตกใจ เดี๋ยวมันไม่เห็นในกล้องอันนี้คือมึงซื้ออะไรมา
นี่ซื้อปูอัดมา
ปูอัดข้าวญี่ปุ่นก็เลยกินอาหารญี่ปุ่น
ปูอัด
อันนี้อะไรเนี่ยเนื้อไก่ปรุงรส กินกับข้าวไทย หรือว่าช่างแม่งเหอะกินไป
ช่างกินไปเถอะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะชิมกับรสชาติของอาหารที่จะแบบว่ากับข้าวอยากให้ชิมข้าวก่อนเริ่มจากข้าวญี่ปุ่นก่อน
ได้นี่ค่อยแกะก็ได้
ข้าวญี่ปุ่นเป็นไง
กินข้าวเปล่าๆกันก่อน
กินข้าวแล้วชิม เอากิน
เดือดร้อน มันมี กลิ่น
น้ำส้มสายชูป่ะ
ไม่ มันมีกลิ่นเหมือนอารมณ์ที่เรากิน MRE แล้ว กลิ่นความเป็นอาหารแบบเนี้ยรู้สึกไหมไม่รู้สึกหรอ
มันเหมือนน้ำส้มสายชูอ่ะ
ต้องใส่ชูอีกอันนึงแต่มีอีกกลิ่นนึงอ่ะกลิ่นแบบไอ้กลิ่นที่คุณชอบบ่นว่าอับๆอ่ะ
อ๋อ
แปลกๆว่ะ กินข้าวไทยดีกว่า
แต่นิ่มนะ
แต่ข้าวนิ่มอยู่
ข้าวนิ่มอ่ะข้าวไทย
ไม่มีกลิ่นความบูดอะไรทั้งนั้นนะฮะถึงจะเก็บมานานแล้วโดยไม่ใช่ตู้เย็นด้วยแต่นี่ข้าวไทยลองดูซิเป็นยังไง
โอ้ยเนี่ยคนละชั้นเลย ข้าวเปล่าว่าอร่อยวะ
ถึงมันจะอยู่ได้ไม่กี่วัน แต่ความอร่อยนี่คนละเรื่องเลย
อร่อย
เอากับข้าวมาเหอะ ไม่ไหวละโม
ไฟเลย อ่ะเดี๋ยวกินกับข้าวญี่ปุ่นก่อน ให้ดูนะกิน
เอามั่งเอามั่ง นี่ไก่ปรุงรสใช่ไหม กินกับข้าวญี่ปุ่น ร้อนป่ะ โคตรร้อนเลย
มันนุ่มเหนียวแต่ไม่หอมของญี่ปุ่นนะ ของไทยเดี๋ยวลองกับข้าวอ่ะ
เอาไก่กันไปด้วย
เอาลองทีเอาเดี๋ยวไก่ด้วย
ทำไมเราไม่ซื้อหมูหยองมากินง่ายๆ
ซื้อไก่
อ่ะข้าวไทยข้าวไทย
ข้าวไทยอร่อยจริงขอข้าวเพิ่มหน่อย
ดีกว่าเยอะ ร้อน
ไม่ต้องเปิดปูอ่านละแค่นี้ ตอบได้ละคำถาม ทุกคำตอบมีอยู่ในตัวมันเสมอ ไม่ใช่ว่าของญี่ปุ่นจะดีเสมอไป
ถึงเขาบอกไงว่าข้าวไทยเนี่ยนะที่สุดแล้ว ยังไงก็อร่อย
ขนาดนี้แล้วสรุปไปเลย ไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวคนดูงง
ไม่ต้องกินแล้ว
อ่ะของไปสรุปยังไงสั้นๆความรู้สึกอ่ะ
เอาของอันไหนก่อนนะไทยหรือญี่ปุ่น
เอาไทยกับญี่ปุ่นเอาญี่ปุ่นก่อนเริ่มก่อน
เทียบเลยแล้วกันง่ายๆคือข้าวไทยเนี่ยมันมีความหอมของความเป็นข้าวหอมมะลิ
อ่ะเทียบอ่ะ
แล้วความนุ่มอะไรเนี่ยเขาเรียกไงอ่ะอาจจะคุ้นเคยด้วยมั้งแต่พอเทียบกับของญี่ปุ่นที่มาเนี่ย กลิ่นก็ไม่ค่อยจะมีความหอมอะนะ
อืม
แล้วกินเข้าไปไม่มีความอับๆเหมือนที่เรากินอาหารสำเร็จรูปประจำอะไอ้พวก MRE ทั้งหลายเนี่ย
อืมอืม อืม
มันมีกลิ่นแบบนั้นปนมาด้วยไงเรารู้สึกว่ามันไม่อร่อยว่ะ
อืม ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ของพี่โบเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบข้าวไทยกับข้าวญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเลยคือข้าวไทยดีกว่า
อืม อืม
รสชาติกลิ่นได้หมดเลยเหมือน
ดีหมดรสสัมผัสอะไรพวกนี้ดีหมด
กับ ดีหมดเหมือนเราหุงเองแค่ว่าเรานี่ให้ทางอะไรนะสำเร็จรูปเขาทำมาแล้วก็แค่อุ่นเล็กๆน้อยๆ
เออ สำเร็จรูปอ่ะเออก็นำมา อืม
แต่ข้าวญี่ปุ่นเนี่ย
มันก็มีข้อดีไงคือมันเก็บได้นานมากโดยที่ไม่ต้องใช้ตู้เย็น
ถูกต้อง อืม
วางไว้เฉยอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยอยู่ได้ครึ่งปี
คือวางแบบอุณหภูมิแบบเนี้ยนะไม่ได้ตากแดดตากฝนลงหิมะหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม วางไว้เฉยเนี่ย
วางเฉยๆก็เนี่ยมาทางเรือก็ได้กิน
แล้วจริงๆเกินครึ่งปีด้วยเพราะว่าวันนี้ที่เราถ่ายอยู่มันคือสิ้นปี อยู่ได้ถึงกลางปีหน้า
อืม
แล้วก่อนที่มันจะมาถึงเราเนี่ย
ใช่
กี่เดือนก็ไม่รู้
ระหว่างทางแล้วก่อนที่วางซุปเปอร์อีก
เออตั้งแต่ผลิตไปส่งซูเปอร์กว่าเขาจะซื้อมาแล้วก็ส่งมาหาเรากว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ย
ก็อย่างน้อยต้องมีประมาณ2 เดือนแน่นอน
เพราะว่ามาถึงปุ๊บเราก็ไม่ได้เอามาถ่ายเลยเราก็วางกองสต็อกไว้ของเรา
อืม ย้ำอีกทีไม่ได้แช่นะสภาพแบบนี้จริง
ใช่มันจะวางอยู่ตรงตู้เก็บของตรงนี้มันจะมีตู้หนึ่งที่เขาไว้เก็บเฉพาะอาหารสำเร็จรูป ที่เราไปเจอมาแล้วก็ซื้อเก็บไว้ก่อนบางทีแบบเอ้ยอันนี้น่าสนใจซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บล้นตู้หมดเลยเนี่ยทำไม่ทัน
อืม ข้อดีของญี่ปุ่นสั้นๆง่ายๆเก็บได้ยาวนาน
เก็บได้นานเก็บง่ายๆ
มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดอุทกภัยหรือแบบว่ามันจะต้องแบบว่า
น้ำท่วม
น้ำท่วมหรือ
อะไรแบบนี้บ้านเราคุ้นๆน้ำท่วม
น้ำ
ไฟฟ้าใช้ไม่ได้อยู่แล้วจะเอาที่ไหนแช่ตู้เย็น
อืม เพราะว่าถ้าเกิดอุทกภัยมาน้ำท่วมเนี่ยข้าวนี้สำคัญมากเลยนะ
แต่จริงๆมันแกะกินได้เลยก็ได้นะ
อืม
เขาคืออุ่นให้มันร้อนแล้วรู้สึกว่ามันใหม่อ่ะแต่จริงๆก็เหมือน MRE ที่เรากินเนี่ยฉีกมากินก็กินได้เลย
อืม
เออ
คืออันนี้ถือว่าช่วยได้นะถ้าเป็นอาหารอุทกภัยเนี่ยถือว่าดีแต่ว่าถ้าของเซเว่น
อืม ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ข้าวบ้านเราเนี่ยอยู่ได้ประมาณกี่วันเอง
ประมาณวีค2 วีคไม่เกิน
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้17หมดอายุ24ก็ไม่นานมาก
ต้องรีบกินรีบใช้อันนี้นะครับก็ประมาณนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอันนี้อยู่แต่เราก็แค่สรุปให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้
อ่า อืม ประมาณนี้แล้วกัน
ที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืม Subscribe ช่องพ่อบ้าน Station นะครับ
อืม
และอย่าลืมครับอีกอันหนึ่งคอมเมนต์มาอยากทำอะไรอยากให้กินอะไรแปลกๆเขียนมาหน่อยกูไหว้ล่ะกูอยู่คนละช่องก็จริงแต่กูอ่านนะกูอ่านอยู่ให้มึงให้กูทำอะไรวะมันก็ตันนะบางทีของกินมันไม่ใช่ว่าของเราไม่ได้เป็นของกินไปกินตามร้าน
อะไร อ๋อ เออ อืม อืม
ถ้ากินตามร้านมันคอนเซ็ปต์มันง่ายหาของประหลาดมากินกันมันก็เลยจะ
เออ มันต้องเป็นของสำเร็จรูปด้วย
ยากนิดนึง ใช่
ที่เนี่ยปรุงง่ายๆเนี่ยใส่ Microwave หรือเอามาต้มอะไรง่ายๆอ่ะที่ไม่ต้องมาลงกระทะผัดอะไรไม่เอาไม่เอาอันนั้นยากไป
ไม่เอา เราเอาแบบอุ่น Microwave แบบชายไทยขี้เกียจพอจบประมาณนี้นะที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยแจ้งเตือนนิดนึงจะได้รู้กันนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวดูต่อไปว่าเป็นไรสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
อืม อืม นะ โอเค อืม สวัสดีคัรับ
บ
จะเต้นทำไมเนี่ยโอ้ พอแล้ว